สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ขึ้นมาถึงทางขึ้นชั้นแรกแล้วนะครับ ที่ผ่านมาจากลานจอดรถและก็จุด ซื้อของฝากของที่ระลึก ของพื้นบ้านสินค้าพื้นบ้าน ขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้ก็จุดซื้อตั๋วหลังจากซื้อตั๋วแล้ว นะครับก็จะมีทางขึ้นแบบชันๆอย่างนี้เลย สูงเหมือนกันนะเนี่ย ให้ดูความชันนะครับ ถ้าคนแก่มานี่ก็คงจะเดินไม่ไหวอะ ถ้ายังหนุ่มยังสาวอยู่ก็ขึ้นไหวก็มาเที่ยวได้เลย นะครับจะเป็นพักเป็นชันอย่างนี้ขึ้นไป อ้าวเรามาขึ้นกันบ้างหลังจากคนอื่นเขาขึ้นไปแล้ว7บันได7ชั้น หนูอีกไกลไหม ไกลไหมครับ อันนี้เป็น บันไดที่เขาทำขึ้นเองนะครับไม่ใช่บันได ตามธรรมชาติ ที่แรกเริ่มเดิมทีที่เขาทำ อ๋ออันนี้จะเห็นยอดลิบๆโน่นนะครับยอดลิบๆโน่น คือเวลาคนมาถ่ายเนี่ยเขาก็จะถ่ายช่วงนี้ คือเรามองเห็นยอดปราสาทเราก็จะคิดถึงความ ยิ่งใหญ่อลังการ ว่ามันคงจะใหญ่โตมากนู่นครับ เพราะว่าทำเลการออกแบบทิศทางของเขาเนี่ยคือมันเด่นน่ะ ก่อสร้างได้ดูเด่นเป็นสง่า มองไปไกลๆนี่ก็จะเห็นยอด ตั้งเด่นเลย คนดูก็จะเกิดความรู้สึก เกรงขามถึงความยิ่งใหญ่นะแต่ไม่รู้ว่าข้างบนนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าต้นแบบเนี่ย เราก็นึกถึงแต่นครวัดนครธมอันนั้นใหญ่จริง แต่ก็ยังไม่เคยไป ก็จะถ่ายแบบให้เห็นแบบละเอียดเลยนะครับไม่เน้นเรื่องความเป็นมาของปราสาทเพราะว่า เน้นมาดูมาชม สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาหรือมาแล้วอาจจะรีบแบบว่าดูไม่ละเอียดนะครับ คือจะให้ได้บรรยากาศเหมือนกับมาชมเองเลย
มึงหัวกระหูติว่ามันคือไป
บอกว่ามัดผมมัดผม
ร่อนเป็นร่อนอยู่บัดนี้
กระเซอะกระเซิงอยู่
รัก
อีบ่าแล้วค่ะดูดิแกงออกไปเลยแพ้
รักนี่งามนอนบอกว่าเอา
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เด่นนะครับนี่เด่น ตรงทางเข้าทางขึ้น ความเด่นก็ตรงที่ยอดปราสาท ด้านข้างขวามือนี้ก็จะเป็นปราสาทย่อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูปราสาทย่อยด้านข้างนี้ก่อน
แสงวะเฮ้ย
นะครับตรงจุดนี้ ตรงนี้คือพลับพลาเปลื้องเครื่องพลับพลาเปลื้องเครื่องมีลักษณะเป็นอาคารโถงเป็นสถานที่จัดเตรียมพระองค์สำหรับกษัตริย์หรือเจ้านายเพื่อเปลี่ยนฉลองพระองค์ก่อนที่จะเสด็จขึ้นประกอบพิธีกรรมบนปราสาท อ๋อเนี่ยครับ เป็นโถงพื้นยกพื้นสูง เป็นโถง ยกพื้นสูงมีมุก ด้านทิศตะวันออกทิศตะวันตกและระเบียงทางเดินล้อม3ด้านยกเว้นด้านทิศใต้มีทางเดินเชื่อมต่อกับทางดำเนิน เข้าสู่ศาสนสถานหลังคามีลักษณะเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องพลับพลาเปลื้องเครื่องสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่18ตรงกับศิลปะแบบบายน ก่อนที่จะขึ้นศาสนสถานก็ต้อง มาเปลี่ยนเครื่องฉลองพระองค์ที่นี่โอ้ บางท่านที่มานี่อาจจะไม่ได้แวะคือเน้นไปที่ตัวปราสาทพนมรุ้งอย่างเดียว จุดหมายในการมาถ่ายให้ชมนี่คือ ต้องการมาถ่ายให้ละเอียดเหมือนกับว่า ท่านผู้ชมได้มาเองเนี่ยครับ ตัวนี้คือปราสาทอยู่ด้านขวามือก่อนทางขึ้น สำหรับ กษัตริย์ ที่จะขึ้นศาสนสถานต้องมาเปลี่ยน เสื้อผ้าที่นี่ ทั้งหินเก่าหินใหม่ผสมกันนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นหินเก่าดั้งเดิม ตัวนี้ เสาหิน ส่วนหินใหม่เนี่ย เพื่อรักษาเค้าโครงไว้ให้ อยู่ในสภาพยังดูดีอยู่ ไม่ให้มันเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา เป็นการปฏิสังขรณ์ อันนี้คือปราสาทซ้ายมือหลังแรกนะครับมาถ่ายให้ได้ชมกัน นี่คือด้านนอก เดินรอบชั้นในเลยนะครับเนี่ย เดินรอบชั้นใน ของตัว อาคาร อ๋อตรงร่องนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนสระน้ำหรือเปล่า สำหรับอาบน้ำสรงน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าสมัยก่อน ถ้ามีหลังคาเนี่ยก็คงจะแบบ ใหญ่โตมาก ใหญ่โตกว่า ระดับวัดพระศรีรัตนศาสดารามเลยแหละ หรือวัดพระแก้ว นี่ก็เป็นหลังแรกนะครับที่อยู่ฝั่งขวามือ เดี๋ยวเราก็กลับไปสู่ทางเดิมกันนะครับ ก็กลับมาสู่ทางหลักทางเดิม ที่คนส่วนมาก <coughs> จะมาถ่ายกันตรงนี้ อันนี้จะเรียกว่าทางดำเนิน ทางดำเนินไปสู่ปราสาทบนยอดเขา ปูพื้นด้วยศิลาแลง ยาว 160 เมตร เป็นทางเชื่อมระหว่างซุ้มประตูชั้นนอกกับสะพานนาคราช ช่วงที่1 สองข้างทางดำเนินมีเสานางเรียง หรือเสานางจรัญจำนวน 70 ต้น 70 ต้นเลยนะครับนี่ ส่วนบนของเสามีลักษณะคล้ายดอกบัวตูม
ก่อนตายก็แหละไม่ตายง่ายๆต้องตายช้าๆ
เสานางเรียง หรือเสานางจรัญ
แล้วรูดดิ
70 ต้น
ไม่ต้องพรึดดิมันค่อยๆรูด เผลอๆแม่งสามกลับหรอกกลับสองกลับตายแล้วแม่งทนความทรมานไม่ไหว
ลักษณะยอดเสาเหมือนดอกบัวตูม70 ต้นนะครับ70เน้นคำว่า70ต้น อันนี้จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ได้บรรยากาศว่าเหมือนชมแล้วเหมือนได้มาชมของจริง จะตัดให้น้อยที่สุด คือการออกแบบนี่มองขึ้นไปเหมือนมันอลังการมากดูสิ ตั้งกี่ชั้นนะ เป็นพักเป็นพักขึ้นไป1 2 3 4 4 5 4 5 ชั้น 6 ชั้นเลยนะครับนะ จุดที่ตั้งปราสาทเนี่ยเป็นจุดที่ บนยอดสูงของเขาลูกนี้ หินนี้ อาจจะขนมาจากบ้านหินตัด เพราะว่า เขาค้นพบแหล่งตัดหินอยู่ที่นั่น แล้วก็ชักลากเอามาที่นี่ เราก็อาจจะใช้หินที่นี่เป็นบางส่วนตรงนี้อาจจะหินเยอะประมาณนั้นนะ ไม่งั้นก็สร้างไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าใช้หินเยอะมาก แต่ก่อนคงไม่มีปูนซีเมนต์ ก็เลยต้องใช้หินเป็นแผ่นๆเอามาต่อกัน เนี่ยจะมีรอยเจาะ ก็เลยคิดว่าเป็นรูที่สำหรับ สอดเชือกแล้วก็ดึง หรือไม่ก็ตอกสลัก นี่นะครับย้อนไปข้างหลังว่าเดินมาจากไหน โน้นครับเดินมาจากทางโน้น กำลังจะขึ้นส่วนนี้
โตกันเหรอ
เดินไปถึงตรงบันไดนู้นมาไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เห็นเต็มไหมคะ
ไม่เห็น
เห็นครับเห็นยอด
ค่ะหลัง บันไดลงไป
ใช่ครับตรงโน้นตรงข้างบนนั้นอาจจะเห็นวิว
ไม่แล้วหลังบันไดมีอะไรไหมคะ
เป็นที่จอดรถครับ
ตาย
ก็มาถึงส่วนนี้สะพานนาคราชช่วงที่หนึ่งนะครับ สะพานนาคราชในคติของศาสนาฮินดูเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้าสะพานนาคราชช่วงที่หนึ่งก่อสร้างด้วยหินทรายแผนผังเป็นรูปกากบาทยกพื้นสูงมีบันไดทางขึ้นเป็นอัฒจันทร์รูปปีกกา ราวสะพานทำเป็นลำตัวนาคห้าเศียรแผ่พังพานออกไปทั้งสี่ทิศ ส่วนด้านหลังเป็นชานกว้างเชื่อมต่อกับบันไดขึ้นปราสาทบริเวณกลางลานของสะพานสลักลวดลายรูปดอกบัวแปดกลีบมีความหมายถึง เทพประจำทิศทั้งแปดหรืออาจจะเป็นจุดตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หนึ่งสอง นี่คือภาพ มาค่ะ มาถ่ายให้เราหน่อย เอาแบบนี้เลยนะ ได้สิ
พญานาคแผ่พังพาน
หนึ่งสอง หน้ามันบัง
1 2 3 4มาถึงบันไดชันอีกแล้วนะครับเนี่ยชันมาก ถ้าคนแก่ก็คงจะขึ้นไม่ไหวนะ ถ้าใครรอว่าตอนแก่แล้วค่อยมาเที่ยวนี้ บอกได้เลยว่าไม่ไหวนะครับ ที่นี่มีแต่คนใส่เสื้อบุรีรัมย์เนาะ อันนี้เป็นด้านข้าง บันไดขึ้น โหใช้หินมาถมสูงเหมือนกันนะ สูงเหมือนกันเลย นะครับ ใช้หินมาเรียงก่อตัวกันขึ้น ชันมาก
ข้าง เราก็ว่ายากแล้ว มีคนไม่ได้กว่า
ชั้นที่สองนะครับนี่ชั้นที่สอง ต่อไปก็จะเป็นบันไดเป็นพักขึ้น ชั้นที่สาม ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่สี่นะครับ ต่อไปก็ขึ้นเป็นชั้นที่ห้า อันนี้ก็จะเป็นชั้นตัวปราสาทแล้วนะครับ ถึงแล้ว ต้นมะขาม โอ้มะขามดกดกมาก ลมเย็นวอยๆ อันนี้ด้านข้างบันได นะครับ คือเขาออกแบบแบบว่า ยอดปราสาทนี้จะเด่นมาแต่ไกลเลยตั้งแต่เรามองมาตั้งแต่ทางขึ้น เนี่ยครับอันนี้พอขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ก็มีใคร เจ็ดนะ
ทำไมอ่ะ
ของเจ็ด
ที่มองเล็บๆนั้นเป็นทางด่านแรกที่เราเดินมากันนะครับก่อนที่จะ ผ่านเสานางเรียงมา